สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ ตัวนี้เป็น สะเก็ดยางมะตอยนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่เห็บนะ เต็มเลยนะครับ ก็ จากการขับรถกลับบ้านมานะครับ ตาม ทางนะครับ บางเขตนะครับ ก็ทำ ลาดยางใหม่นะครับ ก็จะมีสะเก็ดยางมะตอยนะครับ ติดเต็ม รอบคันรถเลยนะครับ นี่นะ เต็มเลยนะครับ ถ้าคันสีขาวอ่ะมันจะเห็นง่ายหน่อย ถ้าใครเป็นคันสีดำๆหน่อยนะครับ ดำๆน้ำตาลพวกอะไรเงี้ย เทาๆอะครับ ก็จะมองยากหน่อยนะครับ คือจริงๆมันก็ติดทุกคันนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าไม่ติดนะครับ แต่ว่าของผมมันสีขาวขาวมุกนะครับ คือมันจะมองเห็นชัดหน่อย ใกล้นะครับ กระจกใหญ่ๆเลยนะครับ นี่นะครับ เช็ดไม่ออกนะครับตอนอ่าตอนเนี้ยผมล้าง ล้างรถแล้ว ใช้ซันไลท์ใช้ อ่าแชมพู ล้างรถนะครับ ก็ไม่ออกนะครับ นี่นะครับ เคย ซื้อตัวสเปรย์ สเปรย์เนี่ยยิง ล้างคราบพวกนี้นะครับ แต่ว่าราคาก็จะสูงหน่อยครับ มันมันออกไหมมันก็ออกแหละครับ ทีนี้ทำยังไง ผมก็ไปศึกษาข้อมูลมา บางคนก็บอกว่าให้ใช้ตัว อะไรนะ น้ำมันดีเซล มันโซล่านะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ลองนะ อ่ะ ทีนี้ อีก อ่า อย่างหนึ่งใช้ตัวน้ำมัน น้ำมันก๊าซนะครับ ผมก็ไปหาซื้อมา นี่นะครับ ขวดนี้เลยนะครับ สามสิบบาท แล้วมันได้เยอะด้วยนะครับ ดู ประมาณหนึ่งลิตรนะครับ เท่าไหร่เนี่ย โอ้ยไม่ถึงนี่ สี่ร้อยเหรอ ขวดใหญ่มากครับ สี่ร้อยซีซี ขวดค่อนข้างใหญ่อะ ขวดเหล้า เหล้าขาวเลยมั้งเนี่ย อ่า ก็ เช็ดไม่ออกนะครับ เดี๋ยวมาลองเนี่ยใช้ตัวเนี้ย ตัวน้ำมันก๊าซนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเทให้ดูเลย เทใส่ผ้านะครับ ทำไมไม่ซื้อสเปรย์ คือมันก็หาซื้อได้ยากเนาะ มันก็ต้องสั่งต้องอะไร แล้วราคามันก็ก็สูงด้วยนะครับ ขวดหนึ่งก็เป็นร้อยอะครับ ใช้น้ำมันก๊าซนะครับ โอเค ลองกัน ตรงนี้เนาะ นี่นะครับ ไม่ต้องออกแรงเลยนะครับ หายไหมครับ เนาะสีขาวโดยถ่ายยากมาก เช็ดให้ดูให้เห็นเลยนะครับ นี่นะ หายไปในพริบตา แต่ว่ามันเปียกๆอยู่ด้วยเนาะ ถ้าสังเกตดู ตรงนี้มันจะเยิ้มๆ เดี๋ยวผมจะไม่เช็ดเบาๆก่อนเนาะ ว่ามัน เช็ดเบาๆไม่ให้มันลอกก่อนเนาะ เรามาดูปฏิกิริยาของเขานะครับ นี่มองยากมากเลย น่าสังเกตดูว่ามัน มันจะเป็น แค่เราถูเบาๆเนาะ มันก็มีรอยเนี่ยเริ่มออกนะครับ โอเค ถ้า อืม จะบอกว่าให้ใส่ขวดแล้วยิงสเปรย์ มันก็น่าจะไม่ได้นะครับ มันน่าจะมีฤทธิ์กับตัวลูกยางสเปรย์เนาะ ก็เอางี้แหละ ก็ ใส่ผ้า เทใส่ผ้านะครับ เทเห็นเลย เทใส่ผ้านะครับ เช็ดเลยนะครับ เช็ดให้ดู ถ้าตรงจุดใหญ่ๆหน่อยก็ ต้องแบบ อ่า หลายรอบหน่อย ในจุดนี้นะครับ เห็นปะ จุดใหญ่ก็ต้องถูหลายรอบหน่อย แต่จุดเล็กๆนะครับ เนี่ยแค่ปาดไปเนี่ย ฟึบ หายเลย หมดก็เติม ขวดใหญ่ครับ ผมว่าขวดเดียวเนี่ยได้ทั้งคันนะ มันไม่หมดด้วยซ้ำนะครับ การันตีเลยครับ ออกออกง่ายมาก แล้วก็น้ำมันก๊าซเนี่ยหาซื้อง่ายนะครับ ตาม เรียกว่าอะไร ร้านครุภัณฑ์ อ่า ครุ ครุภัณฑ์ อ่า หรือว่าร้านยี่สิบบาทก็น่าจะมีนะ บาง บางร้านนะครับ ไอ้ร้านยี่สิบบาทใหญ่ๆหน่อย ร้านใหญ่ๆหน่อยก็น่าจะมี แล้วก็ร้านพวกขายวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับ ก็จะมีขาย ง่ายนะครับ ผมว่าง่ายนะเช็ด เช็ดปุ๊บออกเลยนะครับ ผมเคยใช้ตัวน้ำมันสนนะครับ ออกยากมาก ออกโคตรยากเลย แต่มันก็ออกนะครับ แต่มันมันเหม็นด้วยออกยาก แต่ตัวนี้น้ำมันก๊าซเนี่ย ไม่ค่อยเหม็นนะ จับมาดมยังยังไม่ค่อยเหม็นเลย กลิ่นกลิ่นค่อนข้างเบานะครับ แล้วก็ออกค่อนข้างดีกว่าพวกน้ำมันสนนี้นะครับ น้ำมันโซล่าก็น่าจะกลิ่นแรงเหมือนกันนะ ผมผมยังไม่เคยลอง แต่ก็น่าจะออกเหมือนกัน น้ำมันก๊าซนี่โอเคเลย โซล่ากับก๊าซมันก็ตระกูลเดียวกันนะครับ แค่ว่าการกัดกลั่นมันคนละชั้นกัน โอ้ออกดีนะครับ ผมก็เพิ่งเพิ่งเคยใช้เนี่ยครับ เพราะว่าปกติมันติดไม่เยอะเนาะ ผมก็ใช้น้ำมันสนเนาะที่มีอยู่ก็เช็ดๆนิดหน่อยก็มันมันกองหมด แต่รอบนี้เยอะมากเลยเต็มคันเลย รอบเลยนะครับ ข้างหลังข้างหน้า ข้างๆนี่ มันมีมันมีรอบคันเลย มันกระเด็นเยอะมากเลยนะครับ โอเคครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาแบบเดียวกันนะครับ ก็ไปลองหาซื้อมาใช้ดูนะครับ สามสิบบาทนะครับ ไม่ต้องไปซื้อน้ำยาแพงๆนะ สามสิบบาทนะ เอส ที เค เนี่ย โอ้ย เอส เค ที อะครับ ก็ดีนะ ผมว่าเหลือรอบคันนี่เหลือ แล้วก็ใช้ดีนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็ดก่อน รอบคันเลยครับ ก็น่าจะใช้เวลาสักพักนะอย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมงมั้ง